อยากรู้อะไรถามได้
โอ้โหพี่ฮันนี่
ของเล็กของใหญ่
จำไม่ได้เลยนะ
เอาเลยถ่ายได้เหรอ
เออถ่ายแล้ว
โอ้
ถ่ายไปเลย
สวัสดีค่ะคุณอนุวัฒน์
กล้องฉันทันสมัยได้
สวัสดีครับ
ห้าจี
ยกขึ้นขานะยก
อยู่ได้เนี่ย
ฮะ
ขึ้นขา
ตายแล้ว
ยกขาขึ้นนะยกขาขึ้นครับยกขาขึ้น
ไม่ไม่ อ๋อ อ๋อสูงสูงเลยเหรอ
สูงสูงสูงอย่าอย่าตาม
อ๋อสูงสูง โอ้พี่ฮันนี่กลับมานี่จำไม่ได้เลยนะ
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฮันนี่คนเก่าคนเดิมแล้วนะนี่
คนเก่าคน
สวยขึ้น
สวยขึ้นเลย
เดิม
เปลี่ยนหมดแล้วครับไม่มีไม่มีฮันนี่แล้วครับ
สงสัยจะไม่
ไม่มีแล้ว
คุณอุไรวันครับ
คุณอุไรวันแล้ว
โอ้
เอาเห็นไหมเห็นมียายฮันนี่อยู่นะมันออกมาอยู่
ฮะ
อันไหน
มีเมื่อเช้านี้ก็ยังดูเลย
อะไร
ยายฮันนี่อ่ะ
คลิปเหรอ
ฮันนี่ก็อยู่โน่นฮันนี่
นี่
คือ
ฮันนี่
เออยาย
อะไรมันคืออะไร
อยู่โน่น
ฮันนี่อ่ะ ไม่ใช่ของมีนะมีหลายฮันนี่มาก
เท่าไหร่พี่ กี่ร้อย
ไม่เอา ให้
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่ได้นะเนี่ยเจอแม่นี่เจอ
โอ้
คุณดูไทยวันเป็นยังไง
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับขอจับดูหน่อยว่า
ขอจับคอบาย
เหมือน ขอจับขอบ่ายนะ
ไปได้บ้าน ไปบ้าน
มาจากบ้านมาจากบ้าน
ฝากนี่ให้แอนหน่อย เอาไว้โทรศัพท์มันไลฟ์สดต้นบ่าย
อ่าขอจับคอบาย
สิ สิได้มาหดน้ำอยู่บ่นี่ไหมสิได้มาเสียหยาอยู่บ่
เออ
บอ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 
นี่
โอ้โหไปอยู่พัทยาแล้วกลับ
บอบอบอ
โอ้เขาเป็นคุณนายฮันนี่แล้ว
มาไม่ได้แล้ว เออ
ไม่ได้แล้ว
เนาะ
มาดามมา
เป็นมาดามแล้วนี่นะ
เออใช่
ไปได้ไหมล่ะไปด้วยไหม
ขอจับมือหน่อย
ให้
จะจะเป็นมาดาม
เอาเอาไปด้วยได้ไหม
ไม่
เฮ้ย
ถ้าจะไปด้วยขอคำดูนมก่อน
อ่าจับมือหน่อย
ไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ว่านม
อุ้ย
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
อึมอึมนะอึมอึมนะ
มองยังไม่เห็นเลยตั้งแต่มองมาอยู่กันมาหลายปียังไม่เห็น
มองจะไม่เห็นเลย
ยาย
เลย
เออ
นี่ ยายนี่คนนี้นี่ไปจะได้
คนนี้เนี่ยได้แน่นอน
เออ
เรานี่ยังไม่ได้หรอกเขาได้ก่อน
เขาชอบนะ บู
เพราะว่าหนึ่ง อกเขาไปกว่าเรา
เหรอ
ไม่
แล้วผิวเขาก็ไปกว่าเรา
รู้นะกินไปก้าวนึงแล้วนะเนี่ย
เหรอ
เออ ผิวได้ไง
เออ
ผิวได้หุ่นได้
ใช่
อกได้ตูดได้
โอ
เออ
เราจะไป้แล้ว
ตูดด้วยดูตูด
อุ้ยเขาเล็มตูด
พูดไปทั่วแล้วเนี่ยโอ้โห
ดู
ไม่
ดู
ถ่ายคลิปเด้อถ่ายคลิปเด้อ
ทุกวันนี้เขาเสริมได้พี่ฮันนี่
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ดาใจแตก
มันมีเสริมทุกอย่าง
จริงเหรอ
ไม่ว่าหน้าอกก็เสริมได้อันนี้ก็เสริมได้มันมี
อืมเอาว่ากันไป
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงขอให้เรามีเงิน
ไม่ได้หรอกมันมันไม่มีมันมันมันแฟบเกินไปมันเสริมไม่ได้
ไม่ มันแป๊บก็มันอะไรนะ
มัน
เหมือนลูกโป่งนะมันสูบลมเข้ามันก็ยังได้
เดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันจะแตก
วันนี้กิน
เพราะว่ามันมีอะไรอยู่แล้วนะมันมี
กินออเดอร์
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อออเดอร์ใหม่
มันมีแม่พิมพ์
นี่
ยาชีหมด
มันอยู่แล้ว
กว่ากว่าจะได้มาขนาดนี้หมดไปเยอะแล้วนะเนี่ย
ยาย ยายที่กินไอ้นั้น
นะ
อยากกิน
เออ
อะไรเดี๋ยวเก็บเงินลงทุนก่อนเดี๋ยวจะไปเสริม
ไม่
ไม่เจอ
ยาย
เออ
อ๋อจะกินเมนูใหม่
ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะ
เออไม่มีปัญหา
เดี๋ยวจะตามไป
กินเมนูใหม่ทำเป็นไหม
ร่ำรวยมั่งมีสีสุขเห็นว่า
นี่แหละปัญหา
โอ้ยรวยเสมอ
เห็นว่าปลดหนี้ปลดสินหมดแล้ว
เอาใครมา เอฟซีมา
หมดแล้ว
ไอ้ตีมา
เอาเวรค่อยนี่นะ
เวนปุ๊ไปเลย
เอาไป
ไปใครไปรับไป
ไป ไป
สู่
ไปรับ
เราแขกไป
วิมล
เวรค่อยนี่นะ
เอาเขาไปไหนเนาะเอา
เออ
ก็สิอยู่แน่นี่แล้วเนาะ
เอา รถพี่นวัดมาโอ้ย
แค่เราตั้งใจ
เอฟ ซีมา เอฟ ซี มาลุงเรียกอยู่นั่นแหละ
หมดหนี้
ไม่เราเห็นตั้งแต่แกเลี้ยวเข้ามาแล้ว
เราตั้งใจเรามุ่งมั่น
แกก็กวนไปงั้นแหละ
ว่าเราต้องหมดหนี้
เสือก็รีบมา
เราต้องมีความสำเร็จในชีวิต
เออ
แค่เราตั้งใจว่าปู่
เนี่ย
ขอให้สำเร็จ
เขาไม่ยอมหรอกถ้าเขายังไม่ได้ฝรั่ง
อย่าย่อท้อสิ
นี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเนี่ย
เป้าหมาย เป้าหมายของเขามันยังไม่จบ
ไม่ คือเป้าหมายน่ะ
คือ เป้าหมาย
เราต้องท่องไว้ว่า
เออเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ปู่ต้องหมดหนี้หมดสินเราต้องมีเงินเก็บในธนาคารเราต้องเหลือกินเหลือใช้เราต้องมีเงินเก็บเราต้องมีเงินกินแบบสุขสบายเราอยากกินอะไรเรากินเราอยากไปไหนเราไปเราตั้งจิตอธิษฐานหาปู่แล้วสำเร็จนั้นสิ่งนั้นจะสำเร็จ เราตั้งใจไว้
สาธุ
ตั้งใจไว้ในความสำเร็จเรามุ่งมั่นเราไม่สนใจใครเราใครอยากพูดอะไรก็ช่างหัวมันเถอะเขาไม่ได้ให้เรากิน
สู้ไป สู้ไป
เราตั้งใจหาปู่อย่างเดียวตื่นเช้ามาจุดธูปหาปู่ ใครจะพูดอะไรก็ช่างใครจะอะไรก็ช่างเขาไม่ได้มาหาข้าวให้เรากิน เราตั้งใจว่าเราต้องหาเงินให้ได้เงินในบัญชีเรามีเยอะๆตั้งใจไว้
พี่ว่ารู้จักไหมเอฟ
เข้มแข็งไว้
ซี รู้จักไหม
แล้วจะสบายและจะสำเร็จ
ใคร
ไม่รู้
จะจำคำพี่นี่ไว้นะ
ไปดูว่า
ฉันไปฉันก็ล้มลุกคลุกคลาน
คุณคุณ คุณคุณน่าเดิน
ออกจากนาฉันก็ล้มเหมือนกัน ฉันก็พยายามลุกขึ้น ลุกขึ้นได้
สู้ต่อ
สู้ต่อ กว่าจะสู้ต่อเพราะสู้ต่อเนี่ยปัญหามาแล้ว สุขภาพ เพื่อความอยากได้อยากมีอยากสำเร็จ
จริง จริง
ทำ ทำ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 ก็เนี่ยมันปวดร้าวเนี่ยหูก็ไปแล้ว
ยังนึก ยังนึกเลยนะพี่นี่ตอนที่พี่นี่ไปอยู่กกอกใหม่ๆเนาะเราไปตัดไม้ไผ่นะมันลากมาไม่ได้ก็จะพยายามลากมาให้ได้เนาะ
ก็มันอย่างนั้นแหละคือความมุ่งมั่นของเราอยากจะทำอันที่จริงเราก็โง่
นั่นแหละลุงบอกว่าอืม
โง่
อ่า
ไปซื้อไม้ยูคามันจะกระจบ
เออมันคิดไม่ถึงไง
มันคิดไม่ถึง
อืม
แล้วก็สร้างปัญหาให้ตัวเองว่าเป็นปวกเป็นมอดถ้าเราเอาไม้ยูคามาซักมันก็จบมันก็ไม่มีปัญหา
ไม่หมดแล้ว ไม่มีมอน
มันก็มีมอดมันคิดไม่ได้อะคนเราบางทีมันก็
นั่นแหละต้องจริง
คิดง่ายแต่ ลืมลืมโทษมัน นั่นแหละเราคิดแต่ว่า
คือ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไง
น้ำมันงาดำสองโปรจ่ายเงินแล้ว
นั่นแหละเราแก้ปัญหา อันนี้แต่ก็อยู่โน่นนะก็จุดธูปหาปู่ทุกวันนะว่าปู่เออวันนี้ให้ได้เงินนะเออ ให้มีคนมานวดนะมีคนมา เอ่อได้เงินได้ทองอะไรเราก็ไป
โอ้ ปวดหลังพอดี
ปวดหลังพอดีเลยพี่อันนี้
ปวด
หืม
หมอนวดมาแล้วลูกค้ามา
โอ้โหเนี่ยเนี่ยโอ้โหติดพอดีกึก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 เลย
ปวด ไม่สมัยแต่ก่อนน่ะพี่ฉันจับให้ไหมฉันนวดไม่ต้อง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 
เออเออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่เอาก็เห็นไหมอยู่ตลาดน้อยอ่ะกกอกอ่ะ
เออเออ
พี่ฉันจับ
ป้ากับลุงก็จะกินข้างหน้าเอาไปมาลุงแล้วอยู่ก็ต้องกินกับเขาเนี่ยไหม
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ไม่มันอบอุ่นมันอบอุ่น
พ่อกินหรือเปล่าข้าว
ตุ่มโฮมมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงนะคะ
มันอบอุ่นไง
นี่นะพี่ไป
นั่นแหละอาจารย์น้ำมนต์ลุง นั่นแหละอาจารย์น้ำมนต์
จานไม่แทน
การป้า
จานน้ำมัน
เหรอ น้ำมนต์ใช้นี้
อาจารย์น้ำมนต์ด้วยเหรอเออ
เออใช่
อืม
ปลาปอง
น้ำปลาเบิดบ่
มันไม่มีน้ำปลาได้
ปลามุงน้ำปลาเบิดบ่
มันหวานมันบ่กระปู
มันบ่เค็มนี่แหล้วมันบ่มีความเค็มเลย
มันบ่มีความเค็มเพราะว่า
คือบ่ใส่น้ำปลาเนี่ย
มันบ่มีน้ำปลา
โอ้ตั้งที่ก็ตำเป็นเนาะ
ปลาก็หมด
ใส่กระปูมันก็เลยหวาน
กระปูดองมันบ่
อืมมันก็เลยหวาน แต่ถ้าจริงกระดองใส่น้ำปลาแหละมันหัก คือหวานปกติคือใส่แต่ปลาแดกนะมันก็นัวเลย กินนั่นนะแล้วก็ปลากับปลาข้างอะกินเลยมันก็แซ่บละ
กระบะเลโก้
ใส่ใส่อ๋อใส่กระบะ
โอ้ยทหารเขากินได้หมด
เออ กินแบบทหาร
กระป๋องหน่อยได้สี่ตัวเนี่ย
เห็นปะ
ได้สามสี่ตัวเดี๋ยวสองตัวนี่
หนึ่งเที่ยงที่อร่อย มีเสื้อโอ้เสื้อเสื้อองค์ปู่ อันนี้โอ้มีหลัก
เดี๋ยวเข้าแล้วด้วย
สี
ตัวนี้
เอ้า จักได้อยู่ในนี่ก็สิกินได้
พอแล้วเหรอ
ขอบคุณครับ
ด้านนี้เนี่ยผมกินข้าวบ่
กินแล้วค่อยพากินแล้วค่อยกินแล้วก็มา
อืมเหลือแต่มากินกาแฟที่บางปู่เนาะ
โอ้ยคุณทั้งหาเจ้าของเอง
เขาจะลงคลิปแล้ว เขาจะลงคลิปจะแซวแล้ว
เจ้าฮาราเบอร์ไปใส่ขอถามหา
เอาคอยมาหาแล้วมันมาเห็นเจ้าเนาะคอยเห็นแต่มิวมากคอยก็ถามมิวอะ
บ่
อืมมาหาอยู่ร้านก็บ่เห็นมีทีวีเขาก็ย่างไปกินเขา
ยานี่ก็ยังถาม
ก็จะบ่เมามันนอนหลับบ่
บอกเจ้าของ
อันนั้นตอนตอนเขาย่างมาแล้วย่างนี่มาแล้วบ่
ยัง
ยัง
ขนาดนั้นข้อยก็เห็นน้องมิวมาแล้วคือบ่เห็นเจ้าซั่นเนาะ
ตั้งเหิงยังยา
ไปพูดไปหาหมอ
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวมีถ้ายังเขายังได้พาเดี๋ยวมาแต่กี้ว่าป้าตามมา
กี้บ่เนี่ย
พูดตามกัน
ปิ้งเนื้อนี่กี้บ่เลือทอด
เจียวดาดดาดดาดไฟ
เนื้อดาดลุง
ดาดดี
เนื้อดาดเนื้อดาด
อืมที่เราว่ามันน่า
ดาด
กี้เอาบ่จังบ่
เอาอีกอยู่ว่าสิไปเอามาดาดอีกป้าว่ายังอยู่ตู้
ไปละยันสวย
ไป
ไปเด้เที่ยงเที่ยงครึ่งเลยเด้
รอดูคลิปรอดูคลิป
โอ้
โอ้บอลในเย็นที่ไปน้ำชาบูชาบูชาบู
แอนต้องตีน้อยหน่อย
จะแล้วจะจะนั่งไปอยู่บ่
แน่
ไป แล้วถามหมิวหมิวไปดู
มันบอกว่าจะดีมากถ้าไม่ใช่พูดกับประโยชน์งง
โอ้มาคนเยอะ
วัน แอนวันที่สิบสองออกแต่เช้าจะดูหนังตอนที่ที่สกลก่อนรอบแรก
ดูหนังก่อนเดินทางมา
อืม
ก่อนจะไปมุก
รอบรอบเช้าสุดเลยอ่ะ
อ่า
ไม่ทัน
ไปไปได้ตีห้า
ไปได้หมด
ห้างเปิดสิบโมง
ไปได้หมด ดูได้หมด
สิบเอ็ดโมง
ไปดูที่มุกเพราะมันไป
เออไปดูมุก ไปดูใกล้
ที่มุกก็จบ เออมันต่ำลง
ฝั่งอาหารมันมีโรงหนัง
ผัดเห็ดอร่อยมากเลยเนาะ
มีนี่ไม่ต้องตัด
ๆเมืองใหญ่นะ
โรบินสันก็ใหญ่อยู่ในมุกดาหาร
เอากันนะ
ใต้คำตะกายอย่างเงี้ย
จังหวัดแต่ไหนจังหวัดนะ
เสือมุกดาหาร
ขอบคุณครับ
อันนี้คือต้มหวายนะคะ
กินได้อยู่
ยาซี่ยักหวานนี่ต้มไม่แกงไม่รู้ไว้ซุป ซุปอ๋อต้มไว้ซุป
เรายังร้านนะเรายัง
ตกไปเลยนะ
ซุป ซุปใส่ปลาใส่
ก็จะไปนั่นนะ มีผ้าเก็บย้อม
ใส่ปลาใส่ปลาแห้งปลาทู หมอนวดมาแล้วลูกค้า
โอ้โหเนี่ยเนี่ยโอ้โหติดพอดีกึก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 เลย
ไม่สมัยแต่ก่อนน่ะพี่ฉันจับให้ไหมฉันหนวดไม่ต้อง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 
ไม่เอาไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่เอาขึ้นเห็นไหมอยู่ตลาดน้อยอ่ะกกอกอ่ะพี่ฉันจับให้ไหมพี่ปวดตรงไหน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พอเราจับไปจับมา เออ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 อันนี้อันนี้มาตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยนิดนิด
ที่ดูแลดี
แต่มือเขาถึงนะจับแล้วรู้เลยว่ามือเขาถึง
ไหนดูดิ
มือหมอนวดเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อ้าวทำไมไม่
สวัสดีค่ะ